ถ้าหากว่าวันนี้เราซักผ้าแล้วเราก็ผ้าทำสีตกใส่กันแบบนี้นะคะ เราเห็นปุ๊บเราจะต้องรีบแก้ไขทันทีก่อนที่จะเอาผ้าไปตากให้แห้งค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าผ้าตากแห้งแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้เลยค่ะ แล้ววิธีการทำนะคะ เราจะต้องทำในขณะที่ผ้ายังชื้นอยู่ค่ะ ก็คือยังไม่ผ่านการตากแดดนั่นเองเนาะ เห็นไหมคะว่าอันนี้ถ้าเกิดว่ามันผ้าทำไปแล้วเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะสีเป็นกระจุก หรือบางทีมันก็จะกระจายไปทั่วใยผ้าค่ะ มันก็จะทำให้ผ้าเนี่ยเป็นสีนวลๆค่ะ นวลๆตามสีที่มันตกใส่ไปเลยนะคะ อย่างเงี้ยจะเป็นสีขาวค่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นหย่อมๆนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นนวลๆนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผ้าเนี่ยมันโดนสีตกใส่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแบบนี้นะคะ เราต้องรีบแก้ไขทันทีตามที่มินได้บอกไปนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นสีนวลๆแบบนี้ค่ะ เวลาคนที่ใส่ไปเขาจะรู้สึกได้เลยค่ะ หรือว่าเราเห็นเนี่ยเราก็รู้แล้วค่ะว่าสีมันตกใส่กัน วิธีทำให้ทำแบบนี้ค่ะ ให้ใช้ผงขจัดคราบสีตกนะคะ ผงขจัดคราบสีตกเนี่ยแนะนำให้ใช้เฉพาะผ้าที่เป็นผ้าสีอ่อนๆ หรือว่าผ้าขาวนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าสีเข้มหรือผ้าบางชนิดต้องดูด้วยนะคะ ให้ใช้เป็นผงแบบนี้ค่ะ ตักมาเลยค่ะ หนึ่งช้อนของมินจะเท่ากับ ยี่สิบ ซีซี มินจะใช้ประมาณ สาม ช้อนค่ะ ก็ตีซะว่า หกสิบ ซีซี นะคะ มินใช้แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สาม ช้อน แล้วก็ใส่น้ำไปเพียงเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปแบบนี้เลย พอเราใส่น้ำไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ มินย้ำนะคะว่าผ้าจะต้องยังไม่ทำให้แห้งนะคะ หมายความว่าผ้ายังจะต้องไม่เอาไปตากแดดนะคะ ก็คือแค่ชื้นๆเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้ แล้วก็รีบเอาผ้าลงไปแช่ไว้ในน้ำที่เราผสมน้ำยาซักผ้าสีตกเอาไว้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเลยนะคะ อ่า ทำแบบนี้เลย ค่อยๆ พอแช่ไปได้ประมาณสัก สิบห้า นาทีแล้วเราก็มาขยี้ค่ะ คราบสีตกที่มันฝังไปในใยผ้าเนี่ย มันจะยังสามารถหลุดออกมาได้ทันนะคะ เนี่ยให้ทำแบบนี้เนาะ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปล้างน้ำเปล่า แล้วเราก็เอาไปซักได้ตามปกติเลยค่ะ อันนี้คือวิธีการซักผ้าสีตก ให้ทำให้ทันท่วงทีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไปตากแดดแล้วจนมันแห้งแล้ว แล้วเราก็มาซักแบบนี้มินบอกนะว่ามันไม่ทันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นในขณะที่เรายังไม่ทันจะได้ตากเลยค่ะ ผ้ายังชื้นๆอื่นๆอยู่เนี่ยทำทันค่ะ อันนี้คือวิธีซักผ้าสีตกนะคะ